ท่านผู้ว่าครับสตง ใครๆก็รู้ดีว่าเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
มีภารกิจมากมายแล้วก็มี อำนาจในการตรวจสอบหลายๆเรื่องของภาครัฐก็เรียนถามว่าทำไมท่านจึงมีดำริที่จะมาทำงานร่วมกับภาคประชาชน
ต้องต้องเรียน หลักการพื้นฐานของการตรวจเงินแผ่นดินก่อนนะครับทางสำนักงานการตรวจเงินเนี่ยมีหน้าที่ในการ ตรวจ การรับการจ่ายการใช้จ่ายเงินแผ่นดินนะฮะซึ่ง เจตนารมณ์ของการตรวจเงินแผ่นดินคือต้องการให้การใช้จ่ายเงินนั้นเป็นไปโดย สุจริตนะครับแล้วได้ประสิทธิผลโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะฮะนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ เเราเชื่อมั่นว่า ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่ง พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสว่าเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาติเพราะฉะนั้นประชาชนคือเจ้าของเงินแผ่นดิน สำนักงานการตรวจแผ่นดินเองเนี่ยเราได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการดำเนินการอยู่สี่ยุทธศาสตร์ซึ่งหนึ่งในสี่ยุทธศาสตร์นั้นคือการส่งเสริมและผลักดันให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการรู้รักเงินแผ่นดินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเพราะเราเชื่อมั่นว่า ในการทำงานการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ย มันมีงบประมาณทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณเนี่ยจำนวนมาก ลำพังแต่องค์กรตรวจเงินแผ่นดิน นะฮะหรือปปชหรือองค์กรตรวจสอบอื่นๆจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเนี่ยคงไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นภาคประชาชนนี่แหละครับจะเป็นส่วนสำคัญ ในการที่เข้ามาดูแลรักษาเงินแผ่นดิน นี้แนวทางอย่างนี้เนี่ยในสตงทั่วโลกเนี่ยก็ยึดหลักในแนวนี้เหมือนกันให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม กระบวนการต่างๆเนี่ยเราเราแสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่ต้นนะอย่างที่ผมได้นำเรียนไปว่า ถ้าองค์กรตรวจเงินแผ่นดินนะที่เป็นองค์กรตรวจสอบสูงสุดในในเรื่องการใช้จ่ายเงินแล้วเนี่ยยังทำอะไรที่ไม่โปร่งใสแล้วแล้วภาพรวมของประเทศจะเป็นอย่างไรฉะนั้นอันนี้แหละครับนี่ก็จะเป็นเจตนารมณ์ที่เรา แน่วแน่ที่จะดำเนินการในเรื่องนี้และพร้อมให้ตรวจสอบทุกกรณี
คือบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะสตงถ้าตรวจไม่เจอเลย
อ่า
นะจับจับคนโกงไม่ได้เลยจับข้อบกพร่องไม่ได้เลยแปลว่าคนไม่ทำงานหรือเปล่า
อืม อ่า
เจ้าหน้าที่ไม่เก่งจริงหรือเปล่านะครับ
อ่าอ่าอ่าครับฮะฮะ
เออแต่ถ้าฟังท่านเนี่ยเราเราก็เข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ก็คือว่า ถ้าหากวันนี้เราทำให้ ข้าราชการทุกๆคนเจ้าหน้าที่รัฐในในทุกๆหน่วยงานเนี่ยนะ
อืม ครับ อืมอืม
มีวัฒนธรรมที่ดี วัฒนธรรมที่ซื่อสัตย์ทำงานอย่างตรงไปตรงมามีระเบียบวินัยในการทำงานระเบียบว่ายังไงก็ก็ก็ทำไปตามนั้นทุกอย่างทำให้ถูกต้องความผิดมันก็จะไม่เกิด
ครับ อืมอืม อืม ครับ
บ้านเมืองมันก็เจริญประชาชนก็มีความสุขเป็นสุขใจนะครับ
ครับ
ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud พิมพ์ชื่อรายการ Act Now และใน Twitter และเว็บไซต์